เจ้าสบายดีชาวเอซีทั้งหลายมือนี้ข่าพระเจ้าพขอใหญ่จอยสีมาเรวิวให้บวกทานบึงชีวิตการเป็นอยู่วัาฉัต่อไปมีเพื่อนห่วมง,งานผู้นหนึ่งนี่คือทองเพชรเนะาะมือนี่สีถามทองเพชว่านับมังเตยสายทองเพชรนี่นะเออมาประจำการอยู่สวนยางของข่าพระเจ้าวันฉันต่อไป เป็นอะไรการเหตุวิยคิดงานการบุกเบิกสางสาพัฒนาเจ้าคิดว่ามีความคิดความเห็นแล้วไหนทุกททค,นะทคนก็ส้พากันบุกบือน,นะเอาใจใส่ให้มันสำเร็จพลนจริงๆได้ให้มันหับพลนได้ สบายดีสาวเอฟซีมนนี่พุ่งย่จ่อยชิมมะบึงหลังจากการผักเียกวาสนต่อไปผักเวี้ยกะมะบึงการปวดกะระยะผักเวียกมาคุดคุมได้ทั้งเบิดเอาแต่เฉพาะครอบครัวคุดมนนี่ถือว่าครอบครัวในมันได้กลับผักพรภลระยะผู้เป็นเมียวาสนต่อไป พระเจ้าก็ได้นำเนินกวดกาคุดต่อถือว่าพื้นดีทั้งเบิดนี้ในการพัฒนาตัวนี้เป็นสวนไม่ไม่เป็นไม้พืชอุตสาหกรรมจะมีอุยุภการน,น้ำไส้อยู่ประมาณ40ปีอ่าสูงสุดเนาะแต่ว่าวิ่งไปแล้วจาก40ปีไปแล้วมันจะปูงยังตืมเห็ดยังตืมตืมจังสิรับลงไปได้เนาะ อันนี้คือการมองการพัฒนาวาจนถไปของผู้ใหญ่ย่อยการพักวียงถึงว่าพักเวียงไปเวิครขบครัวเขาก 5, bronze, ็เห็ดนำกับบนร้อนมาจนถถ้าหูจัดเจงถ้าหูแสวงถ้าหูซอกหามันสิ่งใดมันคุ้มสิ่งใดมันบุคุ้มจำเป็นแล้วเนห็นอะไรถ้าทุกคนมาบึง การบุกเบิกสู่วนบงแม่คุดคุมอย่างเท้าอย่างนี่แม้ตั้งแต่วางหินถ้าสมมุติว่าคุดโบได้บอนี้ก็ต้องได้ยายบอใไม่ลบหลีกบางหินไป